ณห้องสมุดของเลดวินเทอร์ขณะที่เมรุกับโมมิจิกำลังทำความสะอาดห้องสมุดกันอยู่ โมมิจิก็ได้ค้นพบกับลูน่า ที่ไม่ใช่ฮีโร่ในโดตา มันคือมังงะชิ้นเอกที่โด่งดังแห่งยุค แต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างทำให้มังงะเรื่องนี้ต้องจบลงในเล่มที่ 22 อย่างน่าเสียดาย และเนื่องจากว่าเมรุไม่รู้จักมังงะเรื่องนี้โมมิจิก็เลยลองแนะนำให้เมรุอ่านดู
A few minutes later.
และหลังจากที่เมรุได้อ่านจบ เธอก็ได้วิจารณ์ถึงจุดดีจุดด้อยของมังงะเรื่องนี้ แต่ว่าคำวิจารณ์ของเมรุก็ทำให้โมมิจิไม่พอใจ ทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันยกใหญ่ และโมมิจิก็ได้หนีออกจากห้องสมุดไป และในขณะเดียวกันที่ชาเล่เซนเซก็กำลังนั่งขี้เกียจอยู่ท่ามกลางกองเอกสารจำนวนมากจนกระทั่งเมรุได้ติดต่อเข้ามา แต่พอเธอเห็นสภาพเซนเซในตอนนี้เธอก็คิดว่าเธอไม่รบกวนเซนเซจะดีกว่าแต่ตอนนี้เซนเซนั้นขี้เกียจทำงานเอกสารมากๆเซนเซก็เลยเดินทางไปหาเมรุทันที เอาล่ะไหนๆก็เจอกันละ XO สักหน่อยแล้วกัน โดยเมรุนั้นก็อยากจะปรึกษาเซนเซเรื่องของโมมิจินี่แหละ หลังจากที่พวกเธอทะเลาะกันโมมิจิก็ยังไม่กลับมาเลย แถมไม่ยอมรับสายเธอด้วยเซนเซก็เลยแนะนำให้เมรุไปขอโทษโมมิจิซะแต่เมรุก็คิดว่าแค่นั้นมันยังไม่มากพอ และเมรุก็ได้คิดไอเดียดีๆออก สาเหตุที่พวกเธอทะเลาะกันมันก็เป็นเพราะลูน่า เธอก็เลยตั้งใจจะหาลูน่าเล่มที่ 22 ซึ่งเป็นเล่มที่สุดแสนจะหายากไปเป็นของขวัญให้กับโมมิจิ ด้วยเหตุนี้ทั้งสองเลยตระเวนตามหาลูน่าเล่มที่ 22 ไปทั่วตั้งแต่เช้าจนค่ำแต่ก็หาไม่เจอสักที และทั้งสองก็ได้มาเจอกับสาวน้อยผมแดงน่ารัก และน่าเสียดายที่น้องไม่ยอมเปิดเหม่งให้เราเล่น XO แต่ว่าเธอคนนี้ก็ไม่ค่อยถูกกับเมรุสักเท่าไหร่ เวลาที่เมรุพูดอะไรที่ทำให้เธอไม่พอใจ เธอก็จะหยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงแม่งเลย โดยเธอคนนี้ก็คือทาคาเนะนักวิจารณ์จากชมรมสื่อสิ่งพิมพ์ผู้ที่เคยอ่านหนังสือทุกเล่มที่ตีพิมพ์ในเลดวินเทอร์มาแล้ว และเนื่องจากว่าทาคาเนะเคยอ่านหนังสือทุกเล่มในเลดวินเทอร์มาแล้วเซนเซก็เลยลองถามเธอถึงลูน่าเล่มที่ 22 ซึ่งทาคาเนะเองก็เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างแต่ว่าเธอก็ไม่ได้บอกมาตรงๆและเธอก็เลยแนะนำให้เมรุไปที่ชมรมสื่อสิ่งพิมพ์เพราะว่าที่นั่นมีร่องรอยของลูน่าเล่มที่ 22 อยู่ ด้วยเหตุนี้เซนเซกับเมรุก็เลยเดินทางมาเจอกับยาคุโมะหัวหน้าของชมรมสื่อสิ่งพิมพ์ผู้รับผิดชอบการพิมพ์นิตยสารเลดแบร์ซึ่งเป็นนิตยสารอวยเชอริโน แต่ในขณะเดียวกันเธอก็พิมพ์ใบปลิวด่าเชอริโนด้วยเหมือนกัน และยาคุโมะก็ได้บอกกับทั้งสองคน ว่าในเลดวินเทอร์จะมีกลุ่มแฟนดอมของลูน่ามารวมตัวกันและจัดกิจกรรมอยู่บ่อยๆและเธอก็รู้ด้วยว่างานนั้นจะถูกจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ แต่ถ้าอยากจะรู้เวลาและสถานที่จัดงานเมรุก็ต้องมาทำข้อตกลงกับเธอ โดยเธอนั้นต้องการให้เมรุวาดต้นฉบับให้เธอเรื่องหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่เพื่อการคืนดีกับโมมิจิ เมรุเลยยอมทำข้อตกลงกับยาคุโมะไป และทั้งสองก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ยาคุโมะบอก ทำให้ทั้งสองคนได้เจอกับลูน่าเล่มจบในหลากหลายเวอร์ชัน มีแบดแอปเปิลด้วย โดยที่ที่ทั้งสองอยู่นั้นก็คืองานโดจินชิของลูน่าโดยเฉพาะ และทาคาเนะก็ได้มาบอกความจริงกับทั้งสองคน ว่าลูน่าเล่มที่ 22 นั้นมันไม่มีอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ถูกตีพิมพ์ออกมาด้วยซ้ำ และเหตุผลที่ทาคาเนะไม่ยอมบอกความจริงมาตั้งแต่แรก ก็เพราะว่าเธออยากจะทดสอบเมรุ เธออยากจะรู้ว่าเมรุจะมีความตั้งใจมากพอที่จะมาถึงที่นี่เพื่อรับรู้ความจริงหรือเปล่า และระหว่างนี้เซนเซก็เกิดสงสัยขึ้นมา ว่าทาคาเนะนั้นมาทำอะไรที่นี่ และพูดไม่ทันขาดคำก็ได้มีนักเรียนคนหนึ่งมาเรียกทาคาเนะว่าประธาน ทำให้ความจริงก็ได้ถูกเปิดเผย ว่าจริงๆ แล้วทาคาเนะนั้นก็คือประธานชมรมลูน่าผู้ที่จัดงานนี้ขึ้นมา พอรู้แบบนี้เมรุก็ถือโอกาสนี้แซะทาคาเนะทันทีว่าเป็นพวกสองมาตรฐาน เธอก็เลยหยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงแม่งเลย ในตอนนี้การจะเอาลูน่าเล่มที่ 22 ไปเป็นของขวัญให้กับโมมิจิก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ทาคาเนะก็เลยแนะนำให้เอาโดจินเล่มที่ได้คำวิจารณ์ดีที่สุดไปแทน ซึ่งนั่นก็ดูจะเป็นวิธีที่ดี แต่ว่าเมรุไม่ถูกใจสิ่งนี้ และเธอก็ได้ตัดสินใจจะวาดลูน่าเล่มจบขึ้นมาเอง การที่เธอได้เห็นเหล่าแฟนคลับของลูน่ามารวมตัวกันและจัดกิจกรรมขึ้น มันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเธอ และทำให้เธอได้เรียนรู้ถึงข้อบกพร่องของตัวเอง เมื่อทาคาเนะได้ยินแบบนี้ เธอก็ได้ให้เวลาเมรุทั้งหมด 4 วัน และทาคาเนะก็จะเป็นคนอ่านและประเมินผลงานของเมรุด้วยตัวเอง จากนั้นเมรุก็ได้เริ่มทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไม่ได้พักผ่อน จนเวลาก็ได้ผ่านไป 2 วัน ทาคาเนะก็ได้เดินทางมาตรวจงาน โดยเมรุก็เขียนในเรื่องออกมาได้น่าสนใจน่าติดตามมากๆ แต่ว่าเธอก็เพิ่งเขียนไปได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็ทำให้ทาคาเนะไม่พอใจมากๆ และเธอยังบอกว่าของครึ่งๆกลางๆแบบนี้มันไม่สามารถเอาไปคืนดีกับโมมิจิได้หรอก ทาคาเนะได้แนะนำให้เมรุยอมแพ้ไป แต่เมรุก็ยังคงไม่ยอมแพ้แม้ว่าเวลาจะเหลือเพียงแค่2 วันก็ตาม และเมื่อทาคาเนะได้กลับไป เมรุก็ได้สลบไปเพราะความเหนื่อยล้า จากนั้นเซนเซก็ได้รับการติดต่อจากโมมิจิ โดยเธอก็อยากจะปรึกษาเซนเซเพื่อหาวิธีคืนดีกับเมรุ เซนเซก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับโมมิจิ ทำเอาโมมิจิช็อกไปเลย เพราะเธอก็ไม่คิดเลยว่าเมรุจะยอมทำเพื่อเธอขนาดนี้ และจากนั้นเมรุที่ตื่นแล้วก็ได้เข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย แต่กลายเป็นว่าทั้งสองคนกลับพูดอะไรไม่ออกกันซะงั้น เซนเซก็เลยแนะนำให้สองคนมาเจอกัน และพูดคุยกันตรงๆ และในที่สุดทั้งสองก็ได้เปิดใจคุยกัน และก็ได้คืนดีกัน และเมื่อทั้งสองได้คืนดีกันแล้ว การวาดลูน่าต่อให้จบมันก็ไม่ได้จำเป็นอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเมรุก็ได้ตัดสินใจที่จะวาดต่อให้จบ โดยโมมิจิก็ได้เข้ามาช่วยด้วยอีกคน และในที่สุดเมรุก็ได้วาดลูน่าจนเสร็จ ทุกคนได้รีบเดินทางไปยังสถานที่จัดงาน แต่ระหว่างทางพวกเธอก็ได้มาเจอกับสำนักเลขาธิการของเรดวินเทอร์ โดยโทโมเอะก็ได้ข้อมูลมาจากยาคุโมะว่าเซนเซได้ร่วมมือกับชมรมปลดปล่อยความรู้เพื่อวาดโดจินขึ้นมา พวกเธอก็เลยจะมอบเหรียญรางวัลแห่งความพยายามให้ แต่การจะได้รับเหรียญนี้มันก็มีเงื่อนไขอยู่ ก็คือต้องให้เชลิโน่เข้าไปเป็นตัวละครในโดจินด้วย และสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ต้องพูดคุยกันด้วยวิธีอย่างคิวทอส และหลังจากขับไล่พวกเผด็จการไปได้แล้ว มิโนริและเหล่าม็อบก็ได้โผล่มา และมิโนริก็ได้ขอให้เมรุเปลี่ยนเนื้อหาในโดจินให้เป็นเนื้อหาเชิงปฏิวัติและลุดหน้า และหลังจากจัดการชมรมผู้รับจ้างไปแล้ว โนโดกะกับชิงุเระก็ได้โผล่มา หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่จัดงาน แต่ก่อนที่ทาคาเนะจะได้อ่านต้นฉบับ ยาคุโมะก็ได้โผล่มาและทวงต้นฉบับตามที่สัญญากันไว้ ซึ่งเธอก็ได้เอาต้นฉบับของลูน่าไป แถมเธอจะเอาเรื่องราวความพยายามที่ผ่านมาของเมรุไปสร้างภาพยนตร์อีกด้วย แน่นอนว่ายังไงเมรุก็ไม่ยอม ซึ่งการทำแบบนี้ก็เป็นการละเมิดสัญญาที่ทำกันไว้ ยาคุโมะก็เลยนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับสำนักเลขาธิการ และมารินะก็ได้โผล่มา และเมื่อยาคุโมะเห็นว่าตัวเองสู้ไม่ได้ เธอก็เลยยอมแพ้และไม่เอาต้นฉบับของลูน่าไป แต่คราวหน้าเธอจะมาเอาต้นฉบับอื่นแทน และหลังจากความวุ่นวายได้จบลง ทาคาเนะก็ได้อ่านลูน่าของเมรุ โดยสรุปก็คือทาคาเนะพอใจกับผลงานชิ้นนี้มาก และเรื่องราวก็จบลงด้วยดี